ที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายาผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีศาลายาโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถพิเศษชานเมืองที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับจอดสถานีศาลายานะครับ
รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานี ปลายทาง รับความประสงค์
กำลัง จะสวนกับขบวนสามสองนะครับ ต้นทางจากชุมทางหาดใหญ่ไปทางกรุงเทพนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้ก็จากสถานีศาลายาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
เดี๋ยวขบวนนี้ออกแล้วก็จะมาสวน กันกลางทางนะครับ
และผู้วันเป็น
เดี๋ยวมาดูนะครับ
ต่อไปค่ะ
ตอนนี้ก็จอดอยู่ที่สถานีศาลายานะครับ ซึ่งอยู่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ ธงเขียวแล้วนะครับตอนนี้ เป็นรถดีเซลราง ที เอส เอ็น นะครับคันที่ผมนั่งอยู่ ตอนนี้ก็จอดเทียบชานชาลาทางที่สองนะครับ
ขบวนรถที่จะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามสองรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่มารอรับด้านนี้ขอท่ารอรับได้ในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
หืม นัวมาแล้วเนาะ นัวอะไร ยังอยู่ใกล้อยู่ยังอยู่ใกล้ นี่ฮะฮิตาชิ ถึงกับฮิตาชินะครับ <coughs> ดูนะครับวันนี้ฮิตาชิหมายเลขอะไร ฮิตาชินะครับทำขบวนทักษิณารัถที่สามสองนะครับ ฮิตาชิหมายเลข สี่ห้าศูนย์หกนะครับทำขบวนสามสองนะครับ รถนองซีเอ็นอาร์นะครับ